เอาละครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมกับ Roblox เกมที่มีชื่อว่า Edward the Man-Eating Train ซึ่งเป็นเกมที่เปลี่ยนไปจากเกมที่มีชื่อว่าชูชู ชาเลตใช่ไหมเป็นเกมที่กำลังจะลงใน Steam ในประมาณ เอ้ย เดือนหน้าเองนี่ใช่ไหมไม่ใช่เดือนหน้าที่ผ่านแค่8 วันก็ได้แล้วเนี่ย อีกสัก7-8 วันก็จะได้เล่นเงี้ยเกมนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมหลักยังไม่มาแต่ Roblox มาแล้วครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาไปเอาเนื้อเรื่องหรือว่าอะไรมาจากไหนแต่อาจจะเป็นเกมแบบไล่ฆ่าเฉยป่ะเพราะงั้นเรามาดูดีกว่าว่าเกมของ Edward the Man-Eating Train เนี่ยมันจะเป็นยังไง รถไฟกินคนโทมัส เวอร์ชันเถื่อน โอ้โห โอ้โห หน้าตามึงโคตร เยี่ยมเลยเว้ยโคตรเยี่ยมเลยไม่รู้ว่าเยี่ยมคืออะไรเหมือนกันแต่โคตรเยี่ยมเลย เฮ้ยเรามีปืน <laughs> กูเห็นสภาพรถไฟแล้วปืนขนาดนี้มันไม่ได้ใช้ได้นะมึงควรต้องใช้ RPG อ่ะเพื่อนที่มึงจะฆ่ามันได้อ่ะโอเค train อะไรรถไฟก็จะเริ่มเหรออ้าวขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อู้คนในนี้มีคนกี่คนฮะ เราก็จะอยู่ใน station อยู่เหรอแล้วกูจะเริ่มเกมยังไงเนี่ยอาฮ่าออกเดินทางเย็ดเข้ รถไฟนี้ที่มันจะแดกเราที่มึงคืออะไรใช่ไหมเนี่ย เกมที่กูกระโดดเยอะๆอยู่ อ้าว เฮ้มาวะ ออกเดินทางไปที่ Urban Family Farm ผู้ขายปลายทางอาวุธ ประเพณีโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยภาษาเฮ้ย ว้า เราอยู่ขบวนไหนเนี่ยโอ้โหมียามีกระสุนมีอะไรให้พร้อมเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ กล่องตุฮะ ใครหอบ เดี๋ยวเพื่อนมึงใจเย็น โอ้หอบแดกเฮ้ยอะไรอ่ะฮะ มันเก็บได้เหรอ อันนี้คืออะไรฮะไอ ว้าว อันนี้เปิดได้ยัดเค Come on babe Come on โอ้ทำไมบางคนแม่งปืนมันโคตรเจ๋งเลยวะ
Hello.
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหโอ้โหดูมันโอ้ โหโอ้โหโอ้โอ้กูแตกกูแตกกูแตก เข้าหนีหนีหนีอ๋อดูเลือดดูเลือดเพื่อนมึงขยับไปนี่ขบวนนี้ไม่ได้ไหวแล้ว เชี่ยมึงเปิดมาเอางี้เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันมีกล้ามปูด้วยมันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงใจเย็นนะ เก็บของโอ้ยโอ้ยมันมาเก็บของไม่ได้ อ้าวมันยิงสวนมาได้ด้วยเหรอไอ้นั่นเรื่องมึงทำอะไรนะเพื่อน โอ้ โอ้ตายตายโดนจกไอ้เหี้ยโดนจก ต่อหน้าต่อตา เฮ้ยแป๊บนึงหามุมยิงเอาเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดเอาของไปไม่ได้เหรอไปได้ โอ้ ยิงยิงยิงเลือดมึงอย่างเยอะเลยกระสุนหมดแล้วเหรอ What แล้วผมทำไมผมเดินช้าจังวะเอ้า มันเหลือรอดกี่คนวะเนี่ย ฮะ แล้วก็กี่คนอะ เก็บของกันเลย มันคือแท็กฮะเหมือนกับว่าจะเป็นสกุลเงินปะที่เอาไว้ใช้ซื้อของอะไรพวกนี้ กระสุนออกมายังไม่ทำอะไรเลยโอ้โหไป เกมยิงมาเล่นงี้เหรอวะไอ้เจ้ย ยิงมันเพื่อน ทำไมมันก็มีกูยิงอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอ้าว กระสุนหมดชิบหาย ไป ทำไมเหลือกูคนเดียว ไอ้ เฮ้ย เหลือกูคนเดียวจริงเหรอเฮ้ย เฮ้ย เวช เก็บของเลยตอนเนี้ย ไอ้อย่าไปเตะ เข้ามา เก็บแท็กก่อนเลยฮะมันแท็กจะมันใช้เอาไปแล้วป่ะ magazine มันมีให้อย่างน้อยอ๋อ อย่า กูจะฆ่ามันตายไม่เนี่ยปืนกูโคตรกากเลยเพื่อน ไอ้ไอ้ไอ้มาจกกูโอ้โหเกือบตาย เกือบตาย อยู่ก่อนอยู่ก่อนแป๊บนึงใจเย็น <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่หัวเราะแล้วไม่หัวเราะแล้ว ไม่หัวเราะแล้วไม่หัวเราะแล้วโบร นี่ผมยังรอดอยู่คนเดียวเลยโอ้ยโอ้ ทำไมทุกคนถึงไม่ชนะ มันถามอะไรวะนะกูกำลังสู้อยู่เนี่ยเพื่อนมึงเอาใจช่วยกูด้วย คนไม่ กูตาย เฮ้ยรอดผมรอดหรือเปล่าต้องไปซื้อปืนก่อนฮะอย่างน้อยถ้าปืนดีๆจะได้โซโล่มันได้เพราะว่าคนในเซิร์ฟนี่แม่ง <laughs> วัดคนแก่เอ็นบอท นายไม่ได้เป็นเบ็กสเตอร์ใช่ไหม ดีแล้วในกรณีที่ฉันตอนนี้ฉันขายอาวุธอยู่นะโอเคเลือกซื้อได้ อะไรอ่ะ นี่ผมมีแค่ปืนนี่ให้กูซื้อเหรอไอ้ลุง ปืนแม่งกากยังวะเอาซื้อก็ซื้อ อย่างนั้นก็ดีกว่าที่ก็มี คุณเป็นเจ้าของแล้ว ใส่ตรงไหนอะใส่อยากจะใส่จังเลย ใส่หน้ามึงได้ไหมเนี่ยโอเคฮะ อีควิป ยาโอ้มีสองปืนเลยเหรอ แต่ทุกเห็นบางคนมันถือปืนแบบ ปืนโคตร ปืนกลเลยอ่ะโอเคฮะหวังว่ารอบนี้ทุกคนจะช่วยกูฆ่ามันได้นะอย่างน้อยจบก่อนจบคีนิ้วอยากจะฆ่านั่นเหลือเกิน เบรนนั่น ปลายทางเฮ้ยมันเป็นระดับความยากด้วยเหรอ What อาวุธสีม่วงคืออะไรเนี่ย โอเคกูเก็บกระสุนก่อนเลย หรือว่าอันนี้มันให้มันอ๋อมันให้ช่วยมันให้เต็มอยู่แล้วมันลิ้นจะพันก็พัน หนักเลย ไอ้มันนี่ ผมอยู่ท้ายขบวนเลยเหรอโอ้เจ๋ง เหมือนกับว่าทริคการเล่นเกมนี้คือ ต้องอยู่คนละขบวนน่ะ เอ๊ะหรือว่าอยู่คนละขบวนเดียวกันดีวะต้องอยู่คนละขบวนดิ จะได้ยิงมันได้ฮะไม่อยู่ขบวนเดียวนี่โดนมาสับเละทุกตัวเลย เอ้า <laughs> มีคนตกราง โอ้มึงโง่จังวะไอ้เวน เอ้าอะไรทำไมคนมัน <laughs> โง่จังวะ เย็ดแม่ มึงตกขบวนตายห่ากันหมดแล้วนี่ยังไม่ทันทำอะไรเลย มันจะมีคนเป็นอยู่เว้ยมันจะมีคนเป็นอยู่เว้ย เออค่อยลงโล่งหน่อย เฮ้ยมันได้ปืนกลติดหัวด้วยเหรอ ว่าต่อฟาก ไปไหนก็ไปมึงไอ้เปรตนายโคตรเจ๋งเลยว่ะปืนลูกซองนายไปซื้อมาจากไหนวะ เราจะได้สักอันเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้ายกลับโดน กลับโดนกลับโดน อ๋อโอเคอันนี้ไม่เกือบอันนี้โดนจริงโอ้ยเกือบ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่มีใครมายิงช่วยกูเลย หรือว่าเกมนี้แค่รอดก็พอตายมันก็จะมาใหม่เรื่อยอย่างนี้หรอ ไม่เอานะโอ้ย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 ก็ตาย ก็ตายกันโอ้ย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 อย่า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  อู้ ก็ตาย แม่ อยู่ๆมันก็ตีแรงเอามาระดับปานกลางไงเนาะไอ้รอบก่อนมันระดับง่ายเหรอโอ้ระดับปานกลางไปสองทีกูเกือบตาย โอ้ สองดีเกือบตาย อ๋อแล้วโดนมันยิงปืนนะโอ้ย กาดไม่หยุดอ๋อระดับปานกลางมันมีปืนติดบนหัวเพราะว่าระดับง่ายมันไม่มีใช่ไหมผมถึงไม่ได้สังเกต โอ้โหมันยิงระยะไกลอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยโดนกูอีกโดนกูอีกขอฮิวเต็มก่อนได้ไหมอ่ะมันจะตายแล้วอ่ะขอฮิวเต็มก่อน โอ้โหยังไม่ได้ฮิวอะไรเลย <laughs> กูเกลียดการที่มันยิงปืนได้ว่ะยิงอย่างแรงเลยเมื่อกี้ขบวนรถไฟขอได้หลายขอเยอะๆโอ้ยโอ้โหรอดยังไงเนี่ย รอดยังไงอ๋อ ถึงใช่ไหมบอกกูทีว่ากูถึงกูไม่ได้ตาย <laughs> ไม่ดูเวลาก็ยังฆ่ามันไม่ได้อยู่ดีฮะ คือมึงเวอร์เกินอ่ะไอ้ให้ยิงแล้วเวลามันให้น้อยเกินหรือเปล่าวะ ผมว่าเมื่อกี้ถ้าผม เฮ้ยปืนมันอะไรอ่ะ อ๋อมันจะมีบาร์เป็นไอ้นี่ด้วยเหรอคือ ปืนมันจะสลับขาย โอ้ไอพีมันจะเปลี่ยนด้วยตามแต่ละรอบ รอบนี้ปืนม่วง ราคาเท่าไหร่ขอสัก100ได้ไหม ไอ้ไม่แย่แย่โอ้ มันป้ามึงไอ้สัตว์ กูมีอยู่100 เดียวโอ้ขึ้นตรงนี้ได้เหรอ ว้าว เอาแม่สิแต่ว่าโดนปืนมันยิงตายเนาะถ้ามันอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันยังไม่ยิงปืนเนาะ มันยังไม่ยิงไอ้เหี้ย โอ้โหเปิดมามันก็ยิงเละอย่างนี้เลยเหรอ ตอนนี้เหลือเรากันแค่3 คน ผมกับพ่อหนุ่มคนนั้นช่วยกันสุดชีวิตส่วนในเวนนี่แม่งน่าจะตายหาไปซะตอนแรกเลยมันไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเลยเฉยๆเนี่ย ทำอะไรเพื่อน เวลาไม่ทันอะ ยังไงเวลาก็ไม่ทันเว้ยผมว่า เนี่ยมันจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยผีมันยังไม่ตายเลย มันต้องเป็นคนที่พี่เป็นงานกว่านี้อ่ะไอ้เหี้ยนี่มันไม่เป็นงานเลยอ้าวต่ำ เฮ้ยอาจจะได้ปิดคลิปรอบนี้ <laughs> อาจจะได้ปิดคลิปรอบนี้นะเว้ย ต่ำมาอย่างนี้แสดงว่ามันยิงปืนไม่ได้ฮะบอกเลยว่าเตรียมเลยผมนี่รอบนี้ผมซื้อปืนกลมาด้วย บอกเลยว่าโกนแน่นอนฮะโกนขอกๆเลยโอเคเขาใส่กันแล้วอ่ะผมต้องมีส่วนร่วมซะหน่อย ไม่มีส่วนร่วมมันรู้สึกไม่ใช่ผม แป๊ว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  Come on ball แป๊ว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 โอ้โหระยะมัน อย่างนี้มันยิงไม่โดนว่ะ คือมันหัวไม่มียิงฟรีไปดิแต่ว่ามันจับได้นะมันจับได้ระวังระวังจับทีเดียวกูตายได้บ้างดูทรง โอ้ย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 โอ้โหโอ้ไม่น่าประมาท ไม่น่าประมาทโอ้โหรอบเดียวเหลือครึ่งแล้วเว้ยหนีไปดีหนีไปดีกาก ไม่อยากเจอระดับยากเลยว่ะ คือ ตอนแรกกะว่าจะฆ่ามันสักตัวแล้วก็จบแต่ว่าผมอยากเห็นระดับยากอะคือมันจะเป็นยังไงวะระดับโน้ตสุดไม่มีปืนฮะมีแต่จิ้มจิ้มไม่เสียระดับปานกลางมีปืนระดับยากมันต้องมี RPG ใช่ปะแบบ ยิงเนี่ยยิงตุ้มเดียวอะตุ้มเดียวอะ อ๋อ ว้าวเดินทางไปยังโรงแรมที่มีที่ไหนเลยสูง เชี่ยโอเคขนาดต่ำก็ยังไม่เคยชนะสักรอบเลยสูงก็อย่าหวังเลยฮะ ขอดูหน่อยดิว่าสูงมันทำอะไรได้ฮะ อยากเห็นแบบ โหดกว่านี้อ่ะ โอเคยิงปืนเหมือนเดิม เฮ้ยมันถอยเฮ้ยมันเอ้า วัดเฮ้ยไอ้เหี้ยกูพูดเล่นไม่มีเจ๊ มี RPG จริงๆนี่กูพูดเล่นนะเนี่ย What ไอ้เหี้ยมันก็จริงเหรอ What the hell อุ้ยมึงไม่ตายได้ไงเพื่อน What the fuck is that shit ก็ยิงมันได้เหรอยิง RPG ทิ้ง ก่อนที่มันจะมาถึงตัว โอ้โหยิงทีไม่พังทั้งกระบวน มึงจะบ้าเหรอเอ้า มามันเข้ามาแล้ว โอเค ตอนนี้คนเก่งที่ว่านี่มันตายหาแล้วโอ้ยเกือบโดนเกือบโอ้ยไม่เกือบแล้วไม่เกือบแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย เจ็บซะเหลือเกิน มันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าหวังเลยว่ามึงจะรอดอ่ะไอ้เหี้ย ขนาดต่ำสุดไม่ยังไม่มีคนรอดเลย กูยอมอ้อยกูยอมไม่เชี่ยจกกู3ทีตาย ไอ้ยตายหมดเลย โอเคฮะถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับเกมนี้มาเล่นกันคร่าวๆก็พอเนาะกับเกมของ ลืมชื่อ Edward the Man-Eating Train ฮะเป็นเกมที่มันผมว่าใช้ได้เลยนะคือไอเกมจริงมันยังไม่ออกมาเพราะงั้นคอนเทนต์ที่เราคิดมาได้เนี่ยมันก็อันอยากจะยังจะไม่ไอ้นี่ฮะแต่ว่าเหมือนว่ามันจะมีตัว demo มาป่ะไอเกมหลักอ่ะมึงมันยังมีเคยมีตัว demo มาแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้จะเป็นแบบนี้นะ <laughs> คือแบบนี้เหรอแต่ก็เล่นเพลินใช้ได้ครับผมว่าสำหรับคนที่อยากไปลองเล่นดูเด็กก็ลิงก์ใต้ในคลิปเลย เราวันนี้กับเกมของ Edward the Man-Eating Train ที่ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
I ain't your average super. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.